ธรรมชาติที่เป็นไปอยู่อย่างเนี้ย ไม่เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าเป็นตถตา คือเป็นเช่นนั้นเอง นะ เป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือไม่เป็นไปโดยประการอื่น และเป็นอิทัปปัจจยตาคือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเมื่อมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ มันก็มาเข้าเรื่องปฏิจจสมุปบาทอีกแล้วเห็นไหม ธรรมธาตุเนี้ย เรียกปฏิจจสมุปบาท พระองค์จึงบอกว่าธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาอันเป็นอวิตถตา อันเป็นอนัญญตตาอันเป็นอิทัปปัจจยตา เห็นไหม ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว ดังนั้นวลีคำพูดนี้เป็นการอธิบายธรรมะฝ่ายสังขตธรรม หรือฝ่ายปฏิจจสมุปบาท นั่นเอง นะ ว่าธรรมธาตุใดในกรณีนั้น นะ ว่าธรรมธาตุเนี้ยตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่อยู่แล้วนั่นเทียวคือวิญญาณกับนามรูปเนี่ยมันตั้งของมันอยู่อยู่ของมันแล้ว นะ คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา นะ เนี่ย นั้นธรรมธาตุนี้มีกฎตายตัวแห่งความเป็นธรรมดาของมัน ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา สิ่งเหล่านี้มันตั้งอยู่อย่างธรรมดาของมัน และมันเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา และเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น คือเมื่อมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นะ ระบบทั้งระบบสายปฏิจจ์ทั้งหมดเนี่ยองค์ความรู้ทั้งหมดคลองแห่งการเรียกคลองแห่งการพูดจา คลองแห่งการบัญญัติเรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญามีเพราะการทำงานของวิญญาณกับนามรูป ระบบทั้งระบบนี้คือ สังขตธรรม หรือสังขตธาตุนะ ระบบนี้ทั้งหมด เกิดเพราะ อวิชชาความไม่รู้ นะ เพราะไม่รู้ว่านามรูปเนี่ยวิญญาณนามรูปเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา เพราะไม่รู้ว่าวิญญาณและนามรูปเนี่ยมีสมุทัยกับมีนิโรธมีความเกิดและมีความดับ พระองค์จึงบอกว่าเพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจทั้งสี่ นะ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ดังนั้นสังสารวัฏก็เลยระบบทั้งหมดเนี่ยจึงเกิดขึ้นคติห้าก็เกิดขึ้น มันมีธาตุที่รองรับอยู่แล้ว นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดาจึงเกิดขึ้น นะ แต่นี้เมื่อสัตว์เนี่ยยังคลาย อวิชชาไม่ได้ ยังคลายความหลงไม่ได้ สัตว์ก็จะยึดติด ในวิญญาณต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สัตว์ก็จะมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณต่อเนื่อง เป็นธาตุเดียวที่ สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือ เมื่อสัตว์ยึดถือซึ่งวิญญาณและวิญญาณไปปฏิทิตัง ในธาตุใด สัตว์ก็จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป พระองค์จึงตรัสว่าอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี นะ สัตว์ก็เลยได้อัตภาพอันเป็นนรกบ้างเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างมนุษย์บ้างเทวดาบ้าง เวียนเกิดเวียนตายกันอยู่อย่างนี้หาที่จบไม่ได้ตลอดการยืดยาวนาน สังสารวัฏที่ล่วงไปแล้ว นับประมาณไม่ได้การนับสังสารวัฏเนี่ย ภิกขุก็ถามพระศาสดาว่า กี่ปีกัน พระองค์บอกนับปีไม่ได้ นะ สังสารวัฏเนี่ยนับกันเป็นกัป แล้วกัปหนึ่งเนี่ยนานขนาดไหน พระองค์ก็อุปมาว่า เมืองเมืองหนึ่งเนี่ย นะ ยาวโยชน์ กว้างโยชน์สูงโยชน์หนึ่ง มีกำแพงเหล็กล้อมรอบนะ นะหนึ่งลูกบาศก์โยชน์เนี่ย เมืองเนี้ยบรรจุเมล็ดพันธุ์ ผักกาดเต็มทั้งเมือง นะ ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกหนึ่งเมล็ด ความเพียรที่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจนเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ย หมดสิ้นไปทั้งเมืองเนี่ย หนึ่งกับยังไม่สิ้นไปดี นี่คือประมาณแห่งกัป โยชน์หนึ่งมาตราไทยก็ประมาณสิบหกกิโล นะ ดังนั้นเมืองเมืองหนึ่งที่มีกำแพงล้อมรอบเนี่ย นะสิบหกกิโลทั้งหมด บรรจุเมล็ดพันธุ์ผักกาดเต็มหมดและทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษเอาหยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกหนึ่งเมล็ดนี่คือหนึ่งกัป พราหมณ์ถามพระผู้มีพระภาคอีกว่า แล้วสัตว์เนี่ยท่องเที่ยวมาแล้ว กี่กัป นะพระผู้มีพระภาคก็บอก ไม่อาจนับได้ว่าร้อยกัปพันกัปแสนกัป นะ พระองค์ก็เลยอุปมาว่า เม็ดทรายเนี่ยในแม่น้ำคงคา ตลอดทั้งหมด ตั้งแต่ต้นแม่น้ำถึงปากแม่น้ำคงคาเนี่ย มีจำนวนมากมายเท่าใดเนี่ย กับที่ล่วงไปแล้วเนี่ยมีมากกว่า นะ เรานับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาไหวไหมไม่ไหวนะ แต่กับที่ล่วงไปแล้วเนี่ยมีมากกว่า นะ ดังนั้นกับที่ล่วงไปแล้วของแต่ละคนที่สร้างบุญสร้างกรรมดีกรรมชั่วกันมาเนี่ย มากมายมหาศาล เราเห็นไหมว่าอวิชชาความหลงเนี่ย มันเกาะติดอยู่กับเราเนี่ยมานานมาก จึงไม่สงสัยว่าเวลา เรานั่งสมาธิทำไม มันไม่มีความลังเล สงสัยเลยในการที่จะ ไม่เกาะซึ่งวิญญาณ นะ พอวิญญาณดวงหนึ่งดับปุ๊บเนี่ยมันพอใจวิญญาณดวงใหม่เกาะใหม่ทันที ทำให้เกิดความต่อเนื่องของวิญญาณตลอด ทั้งที่วิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน วิญญาณไม่ได้ต่อเนื่องวิญญาณไม่ได้เป็นผู้ท่องเที่ยวไป ในภพนั้นภพนี้ ไม่ไม่มีวิญญาณวิ่งไปสู่อารมณ์นั้นวิ่งกลับมาสู่อารมณ์นี้วิ่งไปภพนั้นภพนี้ไม่มี แต่ สัตว์เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป โดยสัตว์อาศัยวิญญาณ เกาะวิญญาณดวงนี้พอวิญญาณดวงนี้ดับเกาะวิญญาณดวงนี้วิญญาณดวงนี้ดับเกาะวิญญาณดวงนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นนามธรรม มันจึงเป็นอะไรที่เร็วมากจนเราสังเกตไม่ทัน จึงเกิดเป็นความต่อเนื่องของวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก วิญญาณที่เกิดดับรวดเร็วจึงเกิดความต่อเนื่องกัน สติที่เราเข้าไปเห็นไม่ทันจึงรู้สึกว่า วิญญาณวิ่งไปวิ่งมานะ พระองค์จึงเรียกมันว่าการมาการไป นะ